สวัสดีครับ ผม Shrayn ครับ วันนี้ผมจะมาลองรีวิวโคม่าใหม่ของ Dunkmaster เป็น skin ที่เก่ามากๆ skin นี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ถ้า สองพันสิบสี่ นี่อายุของ skin Dunkmaster นี่เกิน แปด ปีเกือบ เก้า ปีเลยนะเนี่ย เป็น skin ที่เก่ามากๆ แต่เขาออกโคม่าให้โคม่าใหม่อ่ะ นี่โคม่าใหม่ใช้ Mythic Essence แลกได้นะ แลกตรงนี้เลย นี่ได้ไอคอนกับโคม่ามา เป็นระดับ mythic นี่ดูธีมดิ ธีมสีสไตล์ผมเลยสวยมาก นี่อย่างเท่อะอ่ะ รอไม่ไหววะ เดี๋ยวลองไปดูใน in-game กันเลย ลุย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 เนี่ยไหนไหนไหน Dunkmaster อยู่ไหน นี่ไง ใส่โคม่าโอ้อย่างเท่ เฮ้ย บอลลีแบร์ว่ะเฮ้ยผมรู้สึกเหมือนซีซั่นนี้ผมไม่เคยเจอบอลลีแบร์เลยนะ สักรอบหนึ่งเลยอะ
Better call traveling, 'cause I'm I'm here to
วู้ฮู้ double kill
I am.
อือ double kill อีกรอบ เฮ้ย อีกตัวเลยเหรอ โอ้ ถ้าผม W ออกนะเนี่ย เมื่อกี้ผมฆ่าได้อีกตัว เสียดายว่ะ อุ้ย เอาว่ะ สองหนึ่งชนะปะน่ะ อุ้ยโหไม่ตายด้วย
I
อะไรเนี่ย <laughs> อาหารฟรีบินมาให้ผมวะ <laughs> อุ้ย
I don't give one hundred percent.
อืม ตายกลางอากาศไปซะ ไปไหน ผมมีเดดแดน ไม่ใช่เดดแดนดิ โอ้ เดดแมนเพจดิเดดแดนอะไรเรา ผมไม่มีต้านเวทวะ โอ้ยแฟดเลยเหรอ ข้ามมาเลย มีการเต้นด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเอาเอา โอ้โหหายเลย อือ อย่าทำเพิ่มผม อันตีใส่นัดเดียว อือ เอาหนีไปละ จีจี เฮ้ย ริเวนกลางแปลว่านาฟิลีมา top อ่ะดิ เอาผมชิบหายแล้วผมไม่รู้ skill นาฟิลีเลยได้เวลาเรียนรู้แล้วเรียนรู้ด้วยการโดนตบ เฮ้ย hitbox มันแปลกๆว่ะมาตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแปลกๆนะโอเค เรียนรู้แล้วว่าเวลสองตอนมันมีอีกไนต้องห้ามปะทะกับมัน ฆ่าได้อยู่ ผมต้องสู้มันยังไงวะเนี่ย มันมันปา skill ได้สองรอบเนาะ ไอ้ที่มันล็อกเป้าอันนั้นนะเอออันนั้นนะเหมือนมันจะโยนได้สองรอบ หลบ เออต้องหลบ skill นั้นเนาะ ถึงจะชนะได้
I'm here to
โอ้โห เวลหกพอดีด้วย แต่เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เวลหกนี่ผมน่าจะชนะเนาะรู้แล้วรู้วิธีสู้แล้วตอนมันใช้ skill ปาแบบปาเหมือนล็อกลูกหมาของตัวเองแบบให้ไปไล่ตีอะถ้ามันใช้ไปสองรอบปุ๊บผมเข้าไปสู้กับมันผมชนะมันได้ โอเคเข้าใจละ ถ้ามันใช้ skill ปาสองรอบ อืมจริงด้วย โอเค รู้ละรู้วิธีชนะละ เออเหมือนต้นเกมได้แล้วจะชนะง่ายอยู่แล้วเนี่ยถ้าสู้เป็นก็แค่หลบ skill ที่มันปาหอกสองรอบอะจากนั้นได้แล้วจะชนะเลยถ้าเข้าเข้าไปสู้อะ เออ เออนะ เดี๋ยวผมลองดักตรงนี้ดูดิ รอมันใช้ skill สองรอบ โอเค เดี๋ยวรอให้มันใช้หอกสองรอบก่อน แล้วก็เข้าต่อ อืมเออชนะง่ายเลย อู้ไหนสู้ ถือเป็นการเรียนรู้ว่า สู้นาฟิลียังไงวิธีเคาน์เตอร์
Be straight with me. Who let you in here?
เอาเตะไปทางนั้นต้องแฟดดิครับ เออ ไล่หรอไล่หรอ ไล่หรอ ไล่หรอ ควินวิธีการชนะควินต้อง ดึงจังหวะที่มันจะเตะอะถ้าโชคดีเตะมันจะโดน cancel หรือแบบมันจะเตะผมพร้อมผมจะดึงมันอะมันก็จะหนีออกจากผมไม่ได้ โอเค cancel ได้ละ อย่างนี้ก็ฆ่าได้ดีครับ ไปไหนโฮ จี จี ระเบิดสองรอบด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน Adios.